วันนี้นะครับเราก็ จะมาหาเลาะนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่พวกเราจะเปิดนะครับ วันนี้ตอนนี้อยู่ที่ บ้าน พี่ชอนะครับ วันนี้พวกเรามีใครบ้างนะครับ วันนี้ผมพลนะครับ อันนี้พี่ก๊อฟนะครับ วันนี้เราก็จะออกมาถ่ายคลิปเป็นคลิปแรกของพวกเรา สำหรับคลิปนี้จะทำอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยไปติดตามชมกันครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บอุปกรณ์ที่จะ ไปไหนครับวันนี้ <laughs> ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยว
เอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้เราเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาเก็บกันเลยครับ
เบิ้งอันนี้จะเก็บ
ก็วันนี้กำลังออกเดินทางนะครับ เรามาดูว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับมาติดตามนะครับ
ผมยังไม่รู้ว่าจะไปไหน
ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับนี่ เราก็ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ ไปเรื่อยนะครับ ยังไม่รู้จุดหมาย
คือรถสายยาวเลย
เปลี่ยนภาษาซะ เปลี่ยนภาษาลาวซะ
วนกันไปนี่แหละครับ
ซื้อเบียร์ซื้อตังค์ไปใส่เข้าไปตัว
ตอนนี้บรรยากาศรอบข้าง สวยมากนะครับก็ร้อนมากด้วย ตอนนี้เราก็ เดินทางมาทาง ห้วยสมเด็จนะครับ ยังไม่รู้จุดหมายจะไปไหนนะครับ เดี๋ยวพอไปติดตามกันต่อไปนะครับ ครับ ไปไป
โอ้สาวน้อยก็หวาน ก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่ห้วยอะไรนะครับ ห้วยสังเคียบนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวเราก็จะมาขนของเย็นอยู่ตรงนู้นนะครับ สถานที่ตรงนั้นตอนนี้วิวธรรมชาติสวยงามนะครับ มีภูเขามีแม่น้ำเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ
แล้วมาเกี่ยวว่าไงจะว่างของ
ต้มน้ำ
นี่เอาเบียร์มานั่งกินบ่
ต้มน้ำซาก่อนไม่มีดไปได้พกกระเป๋าแล้วเสียยัง
เอามากินบ่
บ่ได้เอามาแล้ว
มีเกลือลงมาเลย
มีดยัง
มีหน่อยมี
ไล่สดบ่นี่
นะ
เห็นอยู่
เอาไปเลย
มันมืด คนนม คนนม เออไม่ใช่นมคน
อันนี้เราต้มด้วยแบบหม้อ เออร้อน
จะวันหนอนหอดแล้ว
ลืม
มันมีไหลเนาะ
ให้รู้มันร้อน
คนนั้นเป็นยังไงเนี่ยเห็นทำไม
เข้ากันเลยนะ
ตอนนี้กำลังเตรียมกาแฟกันนะครับวันนี้ ไม่รู้จะรอดไม่รอด จะได้ชิมกันไหมครับ
ดูมันร้อนดูมันร้อน
อย่าเป่ามาไทยเนี่ยหมอกกาแฟ ซุ้มของมา
ก็สัมภาษณ์กันนะครับ รสชาติกาแฟแก้วแรกเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
<laughs> ตอบตามความจริงนะครับเอาความจริงเอาความจริง
ไอ้ที่ทำนะเขาเรียกว่าสูตรนะที่ทำนะมันเป็น16 ออนซ์แต่ว่าไอ้แก้วเราเนี่ย
รสนี้ผ่าน
มัน12 ออนซ์ มันเลยใส่น้ำแข็งเนี่ยลองดูออกไปก่อนรอบหนึ่งก่อน ดูออกไปสักครึ่งหนึ่ง
คือยังเขากินนมเย็นแต่ว่ากินกาแฟ
นมเย็นกินกาแฟชงกาแฟ
ผ่านไม่ผ่านครับ ผ่านไม่ผ่าน ผ่านไปไหน เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวนะครับห้วยสังคีบกันนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ออกมาท่องเที่ยวนอกสถานที่กันนะครับ ก็นี่เป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ